ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับ เป็นยังไงเนาะเมื่อคืนลาวพัฒนาพี่น้อง ยังไงพ่อใจดีเกียรติได้พี่น้องมีความสุข พี่น้องนะครับเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องนะครับเนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับพ่อใจดีกะสามเก้าตรงตรงพี่น้องนะครับเนาะ วิ่ง ถ้ามาทั้งสี่มาทั้งสามพี่น้องนะครับสำหรับตัววิ่งตัวลูดเนาะนะครับสามเด้งเลยพี่น้อง นะครับจับคู่ก็แตกสามเก้าตรงตรงพี่น้องนะครับ สำหรับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะสิมาฟัน ชุด สรุปชุดเต็มพี่น้องกับของปูซีหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ ได้ทุน พี่น้องได้ทุนจากลาว เขามาเอากำไรจากไทยอีกพี่น้องเอาทั้งบนทั้งล่างเลย สำหรับมื้อนี้พี่น้อง บ่ายโมงเออบ่ายสี่โมงพี่น้อง เตรียมรับทรัพย์ ได้เลยพี่น้องนะครับเตรียมรับทรัพย์ได้เลยพี่น้องเลย นะครับ ขอให้เขาที่เขาทางจากเล็กจากน้อยพี่น้องเลย พลาดลำพลาดหน่อยพี่น้อง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ต้องเข้าละบ่ต่ำแต่สามสี่อาจารย์พี่น้อง นะครับ ทั้งตัววิ่งตัวหลุดพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้องหนึ่งมีนาเนาะของปู่สี่หนึ่งเด้อ วันที่ วันที่หนึ่ง มีนา สองห้า หกแปด รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย นะครับ ปูสี่หนึ่งพี่น้อง ปูสี่หนึ่งเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการวิ่งบนล่างของปูสี่หนึ่งเนาะเพิ่นมี อ่า แนวทางตัวไหนพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะ นะครับเนาะวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่างนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับของปู่สี่หนึ่งอ้าว หนึ่งกับสี่พี่น้องนะครับหนึ่งกับสี่เด้อ หนึ่งกับสี่ พี่น้องมักกะจัดนะครับขัดกระพานเนาะ นะครับมือนี้มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายพี่น้อง วันสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ ของปู่สี่หนึ่งพี่น้อง นะครับ จับคู่พี่น้องนะครับปู่จับคู่อะไรเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาพิจารณากันนะครับเนาะ ปู่จับคู่อะไร หนึ่ง เจ็ดพี่น้อง หนึ่ง แปดพี่น้อง หนึ่งเก้า หนึ่งหก นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สี่หนึ่งจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องเอ้ยชุดที่สอง นะครับเนาะ ชุดที่สองของปู่จับคู่อะไรพี่น้อง นะครับสี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้ามาคักพี่น้องคักคักคักสุดยอด แนวทางของปูก็บ่ธรรมดา นะครับ แนวทางของปู่ก็ไม่ธรรมดาไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ผู้ใดมักกระจัดพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของปู่สี่หนึ่งเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ของปู่สี่หนึ่ง ไม่ทำให้ผิดหวังเด้อนะครับไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง มาสี่สองสองสี่ล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับนะครับ สำหรับของ ปู่สี่หนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับสำหรับของปู่สี่หนึ่งเนาะนะครับ ลาวพัฒนากับบริษัทพี่น้องผิดหวังดอกสำหรับปูสี่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องครับ รัฐบาลไทยพี่น้อง วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดพี่น้องครับ รัฐบาลไทยปูสี่หนึ่งพี่น้องนะครับ เข้าเดือรุดมือแดงสี่โมง นะครับ สี่โมงแรงรู้ผลกันแน่นอนนะครับแต่ว่าลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ปูซีหนึ่งก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมพี่น้อง นะครับวิ่งสี่จัดให้สี่สองสองสี่พี่น้อง มาครับมาเด้อพี่น้องแต่ว่าไทย มาหรือบ่มาพี่น้อง นะครับเนาะ ปูซีหนึ่งวิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกด้วยพี่น้องเด้อ สี่สาม สี่ห้า พี่น้องสี่เจ็ดและสี่เก้าพี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูซีหนึ่งด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยโชคหมานขั้นอ่อนสี่โมงแรงพี่น้องพอกันอีกเทื่อหนึ่งหลังหวยออกพี่น้อง นะครับเนาะอ่าพอใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนะนะครับ สวัสดีครับ